แจกสูตรขายดีปีโป้นมสดปั่นสตรอเบอรี่ครับผมบอกเลยนะครับว่าทำง่ายรสชาติออกมาสีสันเนี่ยลงตัวมากเลยครับทุกคนคลายร้อนได้ดีด้วยนะครับกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผมเตรียมปีโป้มาก่อนเลยนะครับถุงนี้เลยครับทุกคนสูตรวันนี้พี่บิ๊กจะนำมาปั่นใส่นมสดนะครับทุกคนทำได้หลายเมนูเลยครับผมอร่อยได้หลากหลายอารมณ์ด้วยครับสูตรนี้ทำสามแก้วนะครับเราจะใช้ปีโป้อยู่ทั้งหมดเก้าถ้วยครับบีบออกมาเตรียมไว้ก่อนเลยครับผมจากนั้นเตรียมนมสดมาสามร้อยมิลลิลิตรใส่นมข้นหวานลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับนมข้นจืดเก้าสิบมิลลิลิตรครับผมคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยแล้วก็ใส่น้ำแข็งแก้วสิบหกออนซ์สามแก้วนะครับนำไปปั่นให้เนื้อเนียนก่อนนะครับทุกคนจากนั้นก็นำปีโป้ที่เราแกะไว้นะครับเทลงไปแล้วก็ปั่นให้พอหยาบครับผมนำน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับเทลงไปในก้นแก้วนะครับเทนมสดปั่นปีโป้ที่เราทำไว้ลงไปเลย top ด้านบนด้วยปีโป้อีกรอบหนึ่งนะครับสีสันน่ากินมากๆเลยครับทุกคนแล้วก็คลายร้อนอร่อยลงตัวมากเลยครับสูตรนี้ลองนำไปทำตามกันได้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน